สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ เรามาฟังนิทานเวตาลกันต่อค่ะ นิทานที่ ยี่สิบสี่ เรื่องของนางจันทรวดีกับธิดาชื่อลาวัณยวดี กับเรื่องของขนาดเท้าของนาง พระเจ้าตรีวิกรมเสนผู้วีระหามีความย่อย่นต่อการเดินทางในค่ำคืนที่น่าสะพรึงกลัวไม่ ทั้งๆที่รู้ว่าที่พำนักของเวตาลนั้นอยู่ในสุสานของรากษสะในความมืด ซึ่งมีแสงวอมแวมด้วยเปลวไฟจากเชิงตะกอนที่เผาศพ พระองค์เสด็จฝ่าเข้าไปจนถึงต้นอโศก ลากเวตาลเอาตัวมาพาดบ่าและเสด็จกลับทางเดิม ระหว่างทางที่เดิน เวตาลซึ่งนั่งบนพาหาของพระราชา ก็ทำลายความเงียบ กล่าวขึ้นว่า โอราชา ข้าเหนื่อยเต็มทีแล้วที่จะต้องกลับไปกลับมาหลายสิบเที่ยวตามพระองค์ จนข้าเบื่อเต็มที เอาเถอะ ข้าจะเล่านิทานถวายอีกสักเรื่องหนึ่ง พร้อมกับมีปัญหายากๆมาถาม จงฟังเถิด เราไปฟังนิทานเวตาลเรื่องที่ ยี่สิบสี่ กันนะคะ ในเขตที่ราบสูงเด็กคาน มีพระราชาองค์หนึ่งชื่อธรรมะ ครองแคว้นเล็กๆแห่งหนึ่ง เป็นผู้ทรงคุณธรรมเป็นเลิศ แต่พระองค์มีพญาติหลายพระองค์ซึ่งไม่น่าไว้ใจ มเหสีของพระราชามีนามว่าจันทรวดี ซึ่งเสด็จมาจากถิ่นเดิมของพระนางคือ แคว้นมาลวะ พระนางเป็นผู้มีตระกูลสูงและมีคุณธรรมสูงเช่นเดียวกัน พระราชากับพระราชินีมีธิดาด้วยกันองค์หนึ่ง นามว่าเจ้าหญิงลาวัณยวดี เมื่อพระธิดามีอายุสมควรแก่การอภิเษกสมรส แต่ยังไม่ทันทำพิธีนั้น พระญาติวงศ์ก็ก่อการกบฏยึดราชอาณาจักรของพระราชาไปแบ่งปันกัน พระราชาพร้อมด้วยมเหสีและราชธิดา เสด็จหนีออกจากเมือง พร้อมกับเอาแก้วแหวนเงินทองของมีค่าติดพระองค์ไปด้วย พระราชาทรงตั้งพระทัยจะเสด็จไปสู่แคว้นมาลวะ อันเป็นที่อยู่ของพระบิดาของพระมเหสี พระราชาพร้อมด้วยครอบครัวเดินทางไปตลอดคืน ก็บรรลุถึงป่าเชิงเขาวินไทย พอดีเป็นเวลารุ่งสาง พระสุรยาทิตก็ขึ้นสู่ขอบฟ้าทางทิศตะวันออก ฉายรัศมีเป็นแฉก ประหนึ่งหัตถ์ทิพย์กำลังห้ามไว้ แต่พระราชาและครอบครัวเสด็จถึงป่าใหญ่แล้วมิได้แลเห็นภยันตรายใดๆ ก็พากันเดินฝ่าป่านั้นไป หนทางอันรกเรื้อทำให้ทั้งสามองค์เจ็บเท้าระบมไปหมด เพราะถูกหญ้ากุสะอันแหลมคมบาดเอา หลังจากนั้นไม่นาน ทั้งสามพระองค์ก็มาถึงหมู่บ้านของพวกพิลละ เป็นชุมนุมชนใหญ่ เต็มไปด้วยผู้คน ซึ่งเป็นพวกโจรลักเล็กขโมยน้อยในบ้านใกล้เรือนเคียง มันเอาทั้งชีวิตและทรัพย์สินเป็นประหนึ่งด่านแรกของมฤตยูนคร ฝ่ายพวกเหล่าร้ายและเห็นพระเจ้าแผ่นดินเสด็จมาแต่ไกล ทรงพัตราภรณ์และประดับพระองค์ด้วยมณีรัตนะหลากสีงดงาม พวกสวระซึ่งถืออาวุธนานาชนิดก็กรูกันจะเข้ามาปล้น เมื่อพระเจ้าธรรมะทอดพระเนตรเห็นดังนั้น ก็ตรัสแก่พระราชธิดาและพระมเหสีว่า พวกเจ้าป่าเถื่อนพวกนี้จะต้องจับพวกเราก่อนแน่ๆ เจ้ารีบหนีไปก่อนเถอะ เมื่อพระเจ้าแผ่นดินตรัสดังนี้ พระมเหสีจันทรวดี และพระราชธิดาลาวัณยวดีตกพระทัยมาก รีบพากันหลบเข้าป่าไปทันที เหลือแต่พระราชาผู้กล้าหาญแต่พระองค์เดียว ที่กวัดแกว่งอาวุธเข้าฟันแทงศัตรูอย่างไม่คิดแก่ชีวิต และฆ่าพวกสวระตายลงหลายคน พวกโจรก็ด่าหน้าเข้ามาอีก และยิงธนูเข้ามาดังห่าฝน หัวหน้าพวกสวระเห็นพระราชาต่อสู้อย่างสุดฤทธิ์ดังนั้น ก็ตะโกนเร่งพรรคพวกในหมู่บ้านให้มาช่วยสมทบอีก พวกโจรช่วยกันกลุ่มรุมเข้ารายล้อม ฟันโล่ของพระราชาหักกระจายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย และประหารพระราชาเสีย พวกโจรกรูเกลียวกันเข้าแย่งชิงเครื่องเพชรนิลจินดาเอาไปหมด แล้วพากันกลับคืนสู่หมู่บ้าน ขณะนั้นพระนางจันทรวดีซ่อนตัวอยู่ในป่า พร้อมทั้งธิดาและเห็นเหตุการณ์โดยตลอดว่าพวกโจรช่วยกันรุมฆ่าพระสวามีเสียแล้ว ก็ตกพระทัยแทบสิ้นสติ รีบคว้าแขวนพระธิดาวิ่งเตลิดเข้าไปในป่าลึก ซึ่งอยู่ห่างไกลจากที่เดิมเป็นอันมาก มีความเหน็ดเหนื่อยสิ้นแรง จึงหลบเข้าแอบต้นไม้ใหญ่อันมีกิ่งก้านสาขาแผ่ครึ้มร่มเย็น แล้วหญิงทั้งสองคนก็กอดคอกันนั่งร้องไห้ สถานที่คนทั้งสองมานั่งพักอยู่นี้ก็คือต้นอโศกริมบึงบัวอันกว้างใหญ่ ปรากฏว่ามีชายคนหนึ่งตั้งบ้านเรือนอยู่บริเวณใกล้เคียงกันนั้น ขี่ม้าออกมาโดยมีบุตรชายนั่งบนหลังม้าตัวเดียวกัน เพื่อไปล่าสัตว์เอามาทำอาหารเช่นที่เคยปฏิบัติเป็นประจำ พรานผู้นี้มีชื่อว่าจันทสิงห์ เมื่อเขาแลเห็นรอยเท้าของหญิงทั้งสองในบริเวณนั้น จึงกล่าวแก่สิงหปรากมผู้เป็นลูกว่า เราจะติดตามรอยเท้าอันสวยงามเหล่านี้ไป และถ้าเราได้พบหญิงทั้งสองผู้เป็นเจ้าของรอยเท้าจริงๆ พ่อจะให้เจ้าเลือกนางในสองคนนั้นตามใจเจ้า เมื่อจันทสิงห์กล่าวดังนี้ สิงหปรากมผู้เป็นลูกก็ตอบว่า ข้าจะเลือกผู้หญิงเจ้าของรอยเท้าเล็กมาเป็นเมีย เพราะข้ารู้ว่าจำนวนรอยเท้าทั้งใหญ่และเล็กที่เราเห็นนี้ รอยเท้าเล็กต้องเป็นเด็กสาวแน่ๆ ข้าจะเอาคนนี้ ส่วนอีกแบบเป็นรอยเท้าใหญ่คงจะมีอายุมากกว่า ข้าคิดว่าเหมาะสมแก่พ่อแล้ว เมื่อจันทสิงห์ได้ยินลูกชายกล่าวดังนั้นก็ตะคอกว่า เจ้าพูดว่าอะไรนะ แม่ของเจ้าเพิ่งตายไปเมื่อเร็วๆนี้ และข้าต้องเสียนางไปด้วยรักและเสียดาย ข้าจะมีกระใจต่อหญิงอื่นได้หรือ ฝ่ายบุตรชายได้ฟังก็ห้ามว่า พ่อจ๊ะอย่าพูดอย่างนี้สิ บ้านเรือนจะขาดแม่เย่าแม่เรือนเป็นผู้ดูแลไม่ได้ ยิ่งกว่านั้นพ่อไม่เคยฟังบทกวีของท่านมูลเทพหรืออย่างไร เขาเขียนไว้ว่า ใครก็ตามถ้าไม่เป็นไอ้โง่ ก็คงไม่เข้าไป สู่เรือนอันว่างเปล่าที่เขารู้ว่า ไม่มีนางอันเป็นที่รักเฝ้าคอยการกลับบ้านของเขาอยู่ เพราะบ้านอย่างนั้นถึงจะเรียกกันว่าบ้าน แต่ความจริงมันก็คือกรงขังที่ไม่มีโซ่ตรวนนั่นเอง ดังนั้นพ่อจ๋า พ่อจะต้องเสียใจเพราะความตายของข้าจะไปคอยอยู่ที่ประตูบ้านนั้นเทียว ถ้าหากพ่อไม่ยอมแต่งงานกับหญิงคนที่เป็นสหายกับแม่ยอดรักของข้า เมื่อจันทสิงห์ได้ฟังคำของลูกชายก็ตกลงยินยอม และพาลูกชายติดตามรอยเท้าของหญิงทั้งสองต่อไป ในที่สุดก็มาถึงริมบึงบัว ทั้งสองแลเห็นราชินีจันทรวดีผิวดำ มีเครื่องประดับกายคือสร้อยมุกดาเส้นยาวที่พระศอ นั่งอยู่ในร่มเงาของต้นไม้ต้นหนึ่ง นางดูราวกับราตรีตอนเที่ยงคืน ที่ทอดอยู่บนฟากฟ้าในกลางวันแสกๆ และธิดาของนางคือลาวัณยวดีนั้นเล่า ก็เหมือนกับแสงจันทร์ อันผ่องใสบริสุทธิ์ที่ฉายอาบเรือนร่างของนาง นายพรานกับลูกชายประจักษ์ภาพอันโสภาดังนั้น ก็เดินเข้าไปหา ส่วนพระเทวีแลเห็นดังนั้นก็ลุกขึ้นยืน ร่างกายสั่นเทิ้มด้วยความหวาดกลัว และคิดว่าเขาเป็นโจร แต่นางผู้เป็นธิดาของพระเทวีหาได้คิดเช่นนั้นไม่ นางกล่าวแก่มารดาว่า แม่จ๋าอย่ากลัวไปเลย ชายนี้ไม่ใช่โจรหรอก บุรุษทั้งสองนี้ล้วนแต่หน้าตาดี แต่งตัวดี ท่าทางจะเป็นผู้ดีบางคนที่มาล่าสัตว์เป็นงานอดิเรกมากกว่า อย่างไรก็ดี พระเทวีก็ยังไม่ปรงใจเชื่อ และแสดงอาการละล้าละลังอยู่ จันทสิงห์แลเห็นก็ลงจากหลังม้า และกล่าวแก่หญิงทั้งสองว่า อย่าตกใจไปเลยแม่คุณ เรามาที่นี่ก็เพราะความรักชักนำมาหรอก เพราะฉะนั้นจงวางใจเถิด เรื่องราวความเป็นมาของเจ้าเป็นอย่างไร อย่ากลัวเราเลย พูดมาให้หมด เรารู้สึกเหมือนเจ้าทั้งสองเหมือนดั่งเทวีรติกับรีติหนีมาสู่ป่านี้เพราะความเศร้าโศกที่พระกามเทพถูกเผาผลาญด้วยไฟกรดจากพระเนตรของพระศิวะหรือ และเจ้าทั้งสองเข้ามาสู่ป่าลึกที่ไร้ผู้คนอย่างที่นี่ได้อย่างไร ทั้งนี้เพราะรูปลักษณ์ของเจ้าน่าจะอยู่แต่ในรัตนนิเวศเท่านั้น หัวใจของเราต้องทนทุกข์ทรมานด้วยความคิดอันเจ็บปวดที่ว่า ฝ่าเท้าอันแบบบางอ่อนละมุนของเจ้า ควรจะอยู่บนพรมอันอ่อนนุ่ม กลับมาต้องบุกดงพงหนามอันทำให้เจ็บปวดมิใช่น้อย ยังฝุ่นละอองที่ฟุ้งขึ้นมาจากการก้าวย่างนั้นเล่า ก็มาเกาะติดตามหน้าตาและผิวพรรณทำให้หม่นหมองเสียเปล่าๆ ทั้งแสงอาทิตย์อันแผดจ้า ก็ทำให้ร่างอันงามสลวยแบบบาง ปานกีบดอกไม้ของเจ้าต้องระทนระทวย อ่อนแรงลง เพียงแต่คิดแค่นี้ หัวใจข้าก็พลอยเจ็บปวดไปหมด พูดมาเถิด เจ้าเข้ามาอยู่ในป่านี้อันมีแต่สัตว์ร้ายได้อย่างไร เมื่อได้ฟังจันทสิงห์ถามดังนี้ พระเทวีก็ถอนพระทัย มีความละอายและความโศกเศร้ายิ่งนัก ค่อยรวบรวมความกล้า และเล่าเรื่องให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบ ฝ่ายจันทสิงห์แลเห็นพระนางไร้ที่พึ่ง และไร้ผู้ปกป้องคุ้มครองเป็นที่น่าสงสาร จึงปลอบโยนเอาใจทั้งพระราชินีและพระธิดาให้คลายทุกข์ และขอร้องให้ผู้เคราะห์ร้ายทั้งสองมาอยู่กับครอบครัวของตน ครั้นแล้วจันทสิงห์กับบุตรชายก็พาสองแม่ลูก ขี่ม้าเดินทางไปอย่างเมืองวิตปปุรีอันเป็นที่อยู่ของตน พระเทวีนั้นเป็นผู้ที่ไร้ที่พึ่ง เมื่อได้รับความอนุเคราะห์ให้พ้นจากความลำบากก็ดีพระทัย ราวกับตายแล้วได้เกิดใหม่ ก็หญิงที่ไร้ที่พึ่ง และถูกทิ้งให้อ้างว้างเดียวดาย เช่นนางและธิดาจะทำอะไรยิ่งไปกว่านี้ได้เล่า สิงหปรากมบุตรชายของจันทสิงห์ก็ตั้งนางจันทรวดีเทวีเป็นภรรยาของตน เพราะนางมีเท้าเล็ก ส่วนจันทสิงห์ก็แต่งงานกับนางลาวัณยวดีผู้เป็นธิดาของพระเทวี เพราะนางมีเท้าใหญ่ตามสัญญาที่ตกลงกันไว้แต่แรกว่า ผู้เป็นพ่อจะแต่งงานกับหญิงเจ้าของรอยเท้าใหญ่ ส่วนผู้เป็นลูกจะแต่งงานกับนาง ผู้เป็นเจ้าของรอยเท้าเล็กคือพระราชินี ตกลงชายทั้งสองคาดการผิด เพราะรอยเท้าเล็กกลับเป็นแม่ ส่วนรอยเท้าใหญ่กลับเป็นลูก เรื่องนี้ได้เปลี่ยนฐานะของหญิงทั้งสองไปโดยปริยาย กล่าวคือลูกสาวกลับกลายเป็นแม่ยายของแม่ ส่วนหญิงมารดาคือพระเทวี กลับกลายเป็นสะใภ้ของลูกสาวตัวเอง ในกาลต่อมาหญิงทั้งสองนั้นมีลูกกับผัวหลายคน เป็นชายบ้างเป็นหญิงบ้าง แล้วในเวลาล่วงไป ลูกของคนเหล่านั้นก็แต่งงานไป มีลูกเต้าของตนเองอีกเป็นอันมาก เมื่อเวตาลเล่านิทานของตนจบลง ก็สะกิดพระราชาตริวิกรมเสน แล้วตั้งคำถามว่า เอาละราชา พระองค์อย่าเพิ่งงงเสียก่อน ข้าอยากรู้ว่าบรรดาลูกๆที่เกิดจากหญิงทั้งสองลงมา จนแยกเป็นสองสายนั้น นับเนื่องเป็นอะไรกัน จะเรียกขานกันว่ากระไร โปรดบอกมาสิว่าปัญหานี้มีคำตอบอย่างไร แต่โปรดอย่าทรงลืมว่า ถ้าพระองค์รู้แล้วไม่ตอบ คำสาปที่จะตกลงบนพระองค์นั้นคืออะไร เมื่อพระราชาได้ฟังคำถามของเวตาลเช่นนั้น ทรงไตร่ตรองแล้วไตร่ตรองเล่า รู้สึกวนเวียนพระเศียรนึกไม่ออกว่าจะตอบอย่างไรดี จึงเสด็จต่อไปในความเงียบไม่ตรัสอะไร ในที่สุดเวตาลผู้สิงอยู่ในศพที่พระองค์ทรงแบกไว้บนอังสาก็หัวเราะหึหึ และรำพึงว่า ฮ่าฮ่าพระราชาไม่รู้คำตอบจริงๆ จึงเสด็จไปตามทางเงียบๆด้วยพระบาทที่ชาไปหมดเช่นนี้ น่าสงสารนัก บัดนี้ข้าจะหลอกลวงพระองค์ ผู้เปรียบดังขุมทรัพย์อันประเสริฐ และเป็นผู้วีระเห็นป่านี้ได้อย่างไร ข้าจะไม่ถามพระองค์อีกแล้ว แต่ถึงข้าจะหยุดแล้วก็ตาม เจ้าโยคีทุศิลเจ้าอุบาทนั่นคงจะไม่เลิกราง่ายๆ ฉะนั้นข้าจะหลอกลวงมัน และทำให้ผลแห่งตบะกรรมของมันกลับมาตกอยู่กับพระราชา ผู้ซึ่งความรุ่งโรจน์เรืองรองกำลังคอยท่าอยู่ในอนาคตของพระองค์ เมื่อไตร่ตรองดังนี้แล้ว เวตาลก็กล่าวแก่พระราชาว่า โอนฤบดี ถึงแม้พระองค์จะต้องกังวลพระทัย และเหน็ดเหนื่อยเพราะการเดินทางกลับไปกลับมาในสุสานอันน่ากลัวนี้มากมายหลายครั้ง ในราตรีอันดำมืดทุกทิศานุทิศ พระองค์ก็มิได้ทรงย่อท้อ ดูจะมีความสุขด้วยซ้ำ ข้ามีความพอใจในความกล้าหาญเยี่ยงนี้ยิ่งนัก บัดนี้ขอให้ทรงแบกศพนี้ต่อไป เพราะข้ากำลังจะออกจากร่างของมันเดี๋ยวนี้แล้ว จงฟังคำแนะนำของข้าให้ดี มันจะเป็นประโยชน์แก่พระองค์ไม่น้อย จงทำตัวเป็นปกติอย่ามีพิรุธ เจ้าโยคีชาติชั่วนั่นจะเรียกข้าเข้าไปในศพนั้น และจะยกย่องให้เกียรติข้าในฐานะเครื่องบูชายัญ อันเป็นที่ปรารถนาอย่างสูงสุด และเพื่อจะเอาพระองค์เป็นเครื่องสังเวยในฐานะมนุษย์เมธ มันจะกล่าวแก่พระองค์ว่า โอราชัน จงทอดพระองค์ลงนอนบนพื้นดินแบบอังสดาคประดิษฐ์ คือมีส่วนต่างๆแปดอย่างแตะพื้นปฐวี พอมันพูดอย่างนี้ พระองค์จะต้องกล่าวแก่มันว่า ท่านลองแสดงให้ข้าดูก่อนว่า เขาทำท่านั้นอย่างไร แล้วข้าจะทำตามแบบนั้นทุกประการ จากนั้นอาโยคีทุสินจะนอนคว่ำหน้าลงกับดิน และแสดงให้เห็นว่าท่าอันสดางคประดิษฐ์เขาทำกันอย่างไร ในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ พระองค์จะต้องรีบฟันมันให้คอขาดกระเด็นไปด้วยพระแสงดาบ แล้วพระองค์ก็จะได้รับรางวัลยอดปรารถนาที่มันอยากได้เป็นหนักหนา นั่นคือตำแหน่งราชาแห่งวิทยาธร ขอพระองค์จงพอพระทัยในการที่เอามันเป็นเครื่องสังเวยสมปรารถนา ถ้าไม่ทำอย่างที่ข้าแนะ ไอโยคีสันติศิลจะเอาท่านเป็นเครื่องสังเวยของมัน และเพื่อป้องกันชีวิตของพระองค์ดังที่กล่าวมานี้ ข้าจึงจำเป็นต้องถ่วงเวลาพระองค์ โดยให้เสด็จกลับไปกลับมาตามทาง ก่อนที่พระองค์จะผีผลามไปเป็นเหยื่อมันโดยไม่ได้คิดและป้องกันตัวเสียก่อน บัดนี้ได้เวลาแล้วเสด็จไปเถิด ขอจงทรงพระเจริญ เมื่อเวตาลกล่าวจบลง ก็ออกจากศพที่พาดบนอังสาพระราชา ฝ่ายพระเจ้าตรีวิกรมเสน เมื่อเวตาลจากไปแล้ว ก็ออกเดินทางไปสู่สำนักของโยคีสานติศิลผู้เป็นศัตรู เข้าไปนั่งใต้ต้นไทร มีศพพาดบ่า คอยท่าโยคีอยู่